รหัสต่อไปค่ะ เก้าเก้าห้าศูนย์ ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋านะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วค่ะเป็นงานทิวลิปเนาะฐานสิบความสูงอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งและความหนาค่ะอยู่ที่ สองจุดแปด นิ้วสำหรับตัวนี้เป็นงานไซส์กระทัดรัดเป็นงานที่แบบสะพายแบบ เป็นกระเป๋าทำงานออฟฟิศได้แฟชั่นเบาๆแล้วก็เป็นงานกระเป๋าลำลองสะพาย cross body ได้ด้วยสำหรับตัวนี้ค่ะสายเส้นที่หนึ่งค่ะจะเป็นงานสายบุนวมแบบนี้นะคะเป็นงานเย็บบุนวมสายสามารถถอดได้เป็นงานปลายตะขอเกี่ยวนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งเส้นคือเป็นงานสายสะพาย cross body ยาวสายสะพายค่ะมาตรฐานเดียวมาตรฐานเดิมคืองานปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนและเป็นงานหนังวัวแท้ทั้งสองหน้าค่ะใบนี้สามารถใส่กระเป๋าตังยาวได้ด้วยใส่ของได้ครบถ้วนกระเป๋าตังยาวใส่ได้นะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือทุกไซส์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อใส่ได้ปากกระเป๋าค่อนข้างกว้างนะคะทรงของเขาจะเป็นงานโครงนิ่มเด้ง นิ่มเด้ง น้ำหนักเบาค่ะสำหรับใบนี้ฐานกระเป๋าค่ะกัญญาเสริมแข็งไว้ให้ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ปักหมุดสี่ตัวสำหรับรุ่นนี้ค่ะรหัส เก้าเก้าห้าศูนย์ คุณพี่ราคาน่ารักด้วย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะงานหน้าตาของเขาจะเป็นงานทรงทิวลิปค่ะมีสายสองเส้นน้ำหนักเบาด้านหลังมีช่องซิปลวงค่ะสีพร้อมส่งค่ะสีที่หนึ่ง เก้าเก้าห้าศูนย์ ตามด้วยน้ำตาลค่ะคุณพี่น้ำตาลสีที่สองค่ะคุณพี่ เก้าเก้าห้าศูนย์ ค่ะตามด้วยกากีนะคะตามด้วยกากี เก้าเก้าห้าศูนย์ ค่ะคุณพี่ตามด้วยมอคค่าใครเป็นลูกค้าใหม่เลือกไม่ทันแคปหน้าจอคุยกับน้องแอดมินย้อนหลังเอาเนาะสีดำค่ะคุณพี่ เก้าเก้าห้าศูนย์ ตามด้วยดำรุ่นนี้ราคาดีมากสายสองเส้นแล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้น เก้าเก้าห้าศูนย์ ตามด้วยทะเลค่ะ เก้าเก้าห้าศูนย์ ค่ะตามด้วยม่วงค่ะม่วง เก้าเก้าห้าศูนย์ ค่ะตามด้วยแดงค่ะแดงสวยมากเนาะนะคะขึ้นกล้องสวยมากสีมิ้นท์ค่ะสีมิ้นท์ค่ะ ถัดไปค่ะโทนสีหวานพาสเทลค่ะชมพูค่ะชมพูตามด้วยมิลาโนนะคะมิลาโนและปิดท้ายรายการด้วยสีมัทฉะค่ะคุณพี่